ังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา
เมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิ
โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิ สุทินังวะตะเมธานัง อาสวะขยาวะหังโหตุตติยัมปิ สุมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะบริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ อิมานิ ภัตตานิ สะบริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเกวะทีฆาลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ตำบลและเลขานุการทุกระดับ ได้มาประชุมทำกิจกรรมเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่ของพระสังฆาธิการที่วัด บ้านของพวกเราชาวบ้านการทุกรูปครับวันนี้ ขออนุโมทนาขอบคุณท่านเจ้าภาพ ตลอดถึงญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารในวันนี้มาทำหน้าที่ของพระสงฆ์ ได้ประชุมปรึกษาหารือกิจกรรมของพระศาสนาจึงขอประกาศอนุโมทนาสาธุการวันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมประณีตทุกอย่าง วหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมา